ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ พระครูปิยวรรณาภรณ์นะครับเจ้าอาวาสวัดขนาบนากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็วัดขนาบนากปีสองห้าหกเจ็ดนี้ก็จะมีงานทอดกฐินสามัคคี วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ซึ่งการทอดกฐินปีนี้จุดประสงค์เพื่อการทอดเพื่อบูรณะอะไรบ้าง
สร้างบูรณะ วิหาร
หลังๆนี้ใช่ไหมครับ
หลังเก่า
อ่าหลังเก่านี้นะ
ยังไม่เสร็จขาดงบประมาณอยู่ประมาณ สามล้านกว่า
สามล้านกว่าๆ ครับปีปีนี้เราทอดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
อ่าทอดวันที่ยี่สิบเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด อ๋อประประธานปีปีนี้ใครมาทอดครับ
ก็
เป็นสส
สส
โกโกเต้พิทักษ์เดชใช่ไหมครับ
อ่า
เดชเดโช
ใช่เดี๋ยว
นี่ครับก็ ก็ให้สุดท้ายแล้วให้พระอาจารย์เชิญชวนญาติโยมมาทอดกฐินวัดขนามนาคหน่อยครับ
อ่า ขอญาติโยมทุกท่าน
ครับ
ผู้ใจบุญทั้งหลาย
ครับ
ขอมาร่วมทอดกฐินสามัคคีของวัดขนาบนาก
ครับ
เพื่อจะได้สร้างวิหารหลังเก่า
ให้แล้วเสร็จ
ให้แล้วเสร็จ เพราะว่าวิหารหลังเก่า สร้างมาก็ สองร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
เลยก็ต้อง
บูรณะ
บูรณะ ซ่อมแซมให้ดีขึ้น
ครับ ขอบคุณครับ